หรือจริง ทีมวิวทำไม
เริ่มอัดแล้วนะ
ทีมวิว
โอเค สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการ
สวัสดีครับ
Minecraft 80833 อะไรสักอย่างนะ ไม่ใช่นั่นมันรายการเก่า
อ่ะฮะนี่ก็ตัวอะไรเนี่ยอะ
อาจารย์
ตัวอะไรเนี่ยท่านราชาหรือ
โอ้ เหมือนท่านราชาเลยนะคะ เหมือนท่านราชาเลยนะเนี่ย
ท่านราชา
โอเคครับตามที่สัญญาเอาไว้
ยี เหอะได้ทำคลิปนี้สักที
อันนี้
อะไร นี่ก็เค้กอันหนึ่งนะ เอาเฮ้ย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 
เดี๋ยว นี่ต้องฉลองดีๆหน่อย
นี่จุดเทียน
เทียนอะไรครับแป๊บเดียวครับ
นี่จุดเทียนเลยจุดเทียน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ จ้ากเลย
เนสโตนสกัด
เรามานั่งคุยกันดีกว่า
สกัด โอเคทำได้นะไม่ต้องห่วงแล้วทำได้แล้ว โอเคครับเริ่มกันเลยนะทำไมมีไฟอะฮะ
โอเคครับมานั่งคุยกันดีกว่า รีบ
อะไร
มานั่งคุยกัน
โอเคครับมานั่งคุยกันเลยครับ
มาผิงไฟด้วย
กดแซดในการนั่งนะไม่ใช่
โอเคครับมาเล่าประวัติของ รายการ Zero Cat Gaming
ก็เลยนะ ตอนแรกนะพวกเรามีรายการชื่อว่าอะไร T-Boy Cat Gaming นะ
ไม่ใช่เราเริ่มที่ผมก่อนแล้วผมก็ตอนนั้น ก็สร้าง YouTube เอาไว้ก็ได้ชื่อว่า Minecraft 80 อะไรสักอย่างเลยครับ เดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับ Minecraft 80 อะไรสักอย่างแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ปูซ่าซ่านะครับถ้าจำไม่ผิด ก็แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Zero Cat Gamer นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น
เฮ้ย
Zero Cat Gaming อีกนะครับ เปลี่ยนบ่อยนะครับรายการนี้
อ้าวแล้วตอนนั้นล่ะครับที่คุยกันที่โรงเรียนนะครับ
โอเคครับ โอเคมาเล่าเรื่องมานั่งผิงไฟกันด้วยมา
โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอ
นี่ Minecraft บล็อกสี่เหลี่ยม ตูดเหลี่ยม เหลี่ยมหมดทุกอย่างเลยครับ
ก็ขอไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ
คิดอะไรดีๆออกแล้วครับ คิดอะไรดีๆออกแล้ว ไปดีวะไปดีวะไปดีวะ อาจารย์ ไอ้ไม่ทันครับ
สบายใจจัง
ไม่ทันเสียดายโคตรๆอ่ะ ไปสร้างที่อื่นกันเถอะ ไป
คุณฤทธิ์ครับ
ครับ
ลองมากดสวิตช์ตรงนี้ดูดิครับ
อ๋อ TNT ดีครับ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเคบายบายชาวโลก
โอเคนะ
นี่ฟิลิปเนี่ยไม่เคารพท่านเจ้านายมั่งเลยเนี่ย
ใครลาวอ่ะ
นี่
ท่านราชา
โอเคลาก่อนชาวโลก ลาก่อนพระราชา
พระราชาอุ้ยพระราชากลายเป็นเศษ
โอเคครับมาเข้าเรื่องต่อนะครับหลังจากที่เพ้อไปเป็นเวลานาน โอเคครับแล้วก็มาไล่ตอนนั้นแล้วก็ ฟิลิปตามผมมาครับอย่ามัวแต่โอเอครับอย่ามัวแต่เล่นกับท่านราชาครับเดี๋ยวเขาก็แบน
ครับ ครับ พระราชากลายเป็นเศษเลยครับ
โอเคครับแล้วเราก็ได้
คุณท็อปนะคุณท็อป
เราก็ได้สร้างเป็นรายการ Extreme TV Gamer มาก่อนนะครับ แล้ว
ครับ
ก็ได้สร้างต่อมาก็เป็น Three Boy Cat Gaming แล้วก็ตอนนี้ก็โดนยุบ
ที่วอลแคทเกมมิ่งก็มีคุณท็อปผมแล้วก็
ผมนี่เองครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเป็น
ครับ
Zero Cat Gaming แล้วนะครับผมไม่เอา T Boy Cat Gaming แล้ว มาเอา Zero Cat Gaming แทน
รายการนั้นแป๊กเยอะนะผมเป็นตากล้องนะตอนนั้นนะ
อ๋อใช่ครับ ท่านราชา
ราชาอีกแล้วนะ ราชา
บายบายท่านราชาลงเลวีนซะ
เลวีนอะไรวะ
บุ่ม มาแหกตาดูสิครับตรงนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
นี่ที่ผมข้างหลังมาแหกตาดูตรงนี้สิครับ
นี่ ไง ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผมว่านะผมคิดว่าผมน่าจะอัด Minecraft Co-op มั่งนะ
เปิดกล่องสิครับ
เอาไป
เปิดกล่องได้ไหมครับ
กับดักหลอกควายเอ้ยผมไม่ใช่ควาย ผมรู้เลยแหละว่ามันต้องระเบิดแต่ ผมรู้อัปเดต 1.5 ก็เขาเวลาเปิดกล่องมันจะให้
ไม่ใช่ครับมันจะมีกล่องอยู่สองแบบนะฮะ
พลังมานะ อ๋อกล่องกับดักนะครับรู้สึกว่าจะ
เนี่ยมันจะมีกล่องแบบนี้กับแบบนี้นะสังเกตด้วยดีๆว่ามันมีจุดสังเกตนะ เนี่ยกับแบบนี้นะ โอ้มันไม่มีเลยนี่หว่า มันต้องซูมหา
อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ นี่คือกล่องกับดักนะครับสามารถให้เรดสโตนได้นะครับโอ้ยแล้วเรามาฉลอง 1,000 กว่าวิวแล้ว
เฮ้ย
นี่คือกล่องกับดัก นี่คือกล่องจริงเหมือนกันแทบจะเป็นฝาแฝด โอเคครับโอเค
นี่ก็ hopper นะ
เข้าเรื่องต่อ
โอเคครับผมจะนั่งฟังนะครับ
เสริมสร้างบรรยากาศที่ดีด้วย
TNT
TNT ใช่แล้วครับ
โอเคครับมาฟังกันต่อเลยครับยังไงต่อครับ
อย่างนั้น อย่างโน้นแล้วก็อย่างนี้
จะอะ สตันเบย
แล้วก็อย่างโน้นแล้วก็อย่างนั้น แล้วก็ตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น
แล้วก็มาเล่าต่อกันสิครับ
โอเคครับ ไม่มีอะไรจะเล่าแล้วล่ะ
อ่าฮะ
ก็มากล่าว คำอวยพรแล้วกันก็ขอขอบคุณสำหรับ 1,000 กว่าวิว ที่มาช่วยกันดูของผมนะครับผม ขอให้มี ไม่รู้
ขอให้แข็งแข็งแรงแรงครับ
แข็งแรง
แข็งแข็งแรงแรง มาดูจุดไม่สมจริงใน Minecraft กันครับ
ไปไหนอีกล่ะครับ
จะสอนวงจรเลสโตนที่ใครๆก็รู้นะครับแต่ใครไม่รู้
โอเคหยุดคลิปแล้วครับบ๊ายบาย